เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันเช่นเคยอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะเล่น deck อะไรก็น่าจะจากปกคลิปแล้วครับผม ไปชมกันเลยฮะ และ deck ที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับก็คือ Silent Magician นั่นเองนะครับผมนี่พระเอกของเราครับผมจะเป็น Silent Magician ครับ น้องเขาจะทรงโตมากนะครับผมไม่ใช่ นอกเรื่องอีกแล้วนะครับผมก็คือก่อนจะเรียกลงมาได้ต้อง release monster หนึ่งตัวที่เป็น spellcaster ครับผมตัวนี้จะพลังโจมตีเพิ่ม 500 ครับต่อการ์ดบนมือ 1 ใบนะครับผมถูกทำลายลงสุสานครับก็จะสามารถเรียก Silent Magician Level 8 ได้ครับ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับของตัวนี้นะครับผมก็คือสามารถ negate เวทมนต์ครับ1ครั้งนะครับผมใน turn นะครับผมเมื่อมีการใช้นะครับผมก็ถือว่าดีมากนะครับผมแต่อย่าไปกดโมโซครับมัน negate ฝั่งเราด้วยนะครับให้ negate ฝั่งนั้นก็พอนะครับผมจะมีตัวนี้มาด้วยด็อกมาจิก้าแล้วตัวนี้ก็จะสามารถเมื่อมี Extra Deck ครับผมนะก็จะสามารถเรียกแบบเซตออกมาได้แล้วก็ดึงด็อกมาจิก้า1ใบขึ้นมือนะครับก็จะไปดึงเป็นตัวนี้นะครับเพื่อเรียกลงมาอีกทีหนึ่ง เมื่อตัวนี้เรียกลงมาก็จะสามารถเลือก negate ได้1ใบนะครับผมบนสนามครับผม ก็จะสามารถ negate effect ได้นะฮะ แล้วก็เมื่อโจมตีครับจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก500ด้วยนะครับผม ก็จะมีคาทิล่าเฟเรียนะครับผมตัวนี้นะครับผมเมื่อโจมตีครับ ก็จะสามารถรีมูฟการ์ดที่ หงายหน้าอยู่ได้1ใบนะครับผม แล้วเมื่อมีการใช้เอฟเฟกของฝ่ายตรงข้ามตัวนี้ก็จะสามารถรีมูฟการ์ดที่ หงายหน้าอยู่ได้1ใบเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็ยูนิคอร์นลงมาครับผม ก็คือตัวนี้ เมื่อโจมตีครับผมจะสามารถเลือกแบน Extra Deck ได้1ใบนะครับผม ความหน้าด้วยนะครับ แล้วก็นะครับผมมีตัวนี้มาด้วย Ash Blossom หลักๆอยู่แล้วนะครับผม Fallen of a Bar นะครับผม ตัวนี้ คนจะงงว่าเฮ้ยเอามาทำไมนะครับผมเอามาเพื่อ จับฟิวชั่นนะครับผม ฟิวชั่นเป็นตัวนี้หรือไม่ก็ตัวนี้ วิลเจตนะครับผมจับ monster คู่ต่อสู้ฟิวชั่นแม่งเลยง่ายสุดนะฮะ ถ้า มีพวก fusion Synchro Exceed D-Link ครับผมก็จะจับเป็นตัวนี้เลยถ้าเป็นธรรมดานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ Stunning Venom นะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้มาใส่เพิ่มด้วย Secret Village ครับผม จะไม่สามารถใช้เวทได้นะครับถ้าไม่ได้คุม Spellcaster นะครับผมก็จะมีตัวนี้ Super Polymerization นะครับผม ส่วน negate นะครับผมก็จะมี พวกนี้ Infinite Imper Dark Bite นี่เห็นทุก deck อยู่แล้วนะครับสองตัวนี้เห็นทุก deck อยู่แล้วแล้วก็มี Forbidden Droplet นะครับผม ลดพลังโจมตีครึ่งหนึ่งด้วยแล้วก็ negate ด้วยถือว่าโอเคอยู่ครับตัวนี้ ก็ Call by the Grave ครับ Remove การ์ดในสุสานครับแล้วก็ negate Effect นะครับผมแล้วก็ Extra Deck ที่ใช้บ่อยๆก็จะมีตัวนี้ ปารันเดเฟอร์แน่นอนใช้แน่นอนนะครับผมหรือไม่ก็ตัวนี้ Hope Harbinger คนว่าจะงงว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงเดี๋ยวมันมีวิธีใช้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า เรื่องหนึ่งนะผม แล้วก็ตัวนี้ต้องเอามาเลย Nightmare Phoenix นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ พีนาแพนเพิร์ดอนาคอนด้านะครับผม เอามาเพื่อฟิวชั่นดึงตัวนี้ขึ้นมาว่าฟิวชั่นนะครับผมถ้าไม่มีอะไรเล่นนะครับผม ก็ตัวนี้ Nightmare Unicorn นะครับผมก็ทิ้งการ์ด1ใบนะครับผมเรียกการ์ด1ใบครับกลับเข้า deck เนี่ยง่ายๆเลยอันนี้ก็จะมีประมาณนี้ main deck มีทั้งหมด40ใบ extra deck ทั้งหมด15ใบนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกมาได้หรือไม่ครับผม Silent Magician นะครับผมจะเรียกได้หรือเปล่าครับ deck ของเขาจะมาไหมนะครับผมเราไปชมกันเลยแล้วกันนะฮะ Draw turn แรก ดูมือเน่าแล้ว turn แรก เราต้องพึ่งกับการ์ดที่จั่วใบถัดไปแล้วฮะ ฝั่งนู้นจะเริ่มก่อนด้วยนะครับผม จะเล่นเป็น deck อะไรฮะ เฮ้ย Assault Synchron ลงมาครับจ่าย life point 700ครับผมนี่มัน synchron แบบจริงจังเลยนะเนี่ย
ไอ้สอง
แล้วก็ลงมาเป็น Performapal ครับ King Bear ครับ มี Performapal ด้วยครับผม ยังไง Spell Power Mastery ครับผม Endymion ครับเอาขึ้นมือได้นะฮะมาถึงก็จะตึงใส่กันเลยอ่ะ มาเป็น Servant of Endymion ครับ
มึงต้องการอะไรอะครับ
จบ turn Draw ไม่สามารถลงได้ด้วยนะประเด็น จบ turn หมอบการ์ด3ใบไปก่อน จะยังไงต่อละฮะ my friend main phase 1ครับ ว่าต้อง synchro ต่อแล้วไหมเพื่อน ถ้าไม่ synchro นี่เสียดายนะ Servant of Endymion ครับ ไป กับดักทำงาน Dark Bite ครับผม Negate ทำลายทิ้งไปจะจุดได้1ใบนะเพื่อน นี่ช่วยเพื่อนจั่วนะเนี่ย Battle phase เพื่อนรู้ดียังอ่ะไม่ยอม synchro เลยเหรอ ตีมาเพื่อน เอ้ย700เจ็บเจ็บครับ จบ turn นี่เราไม่ยอม synchro ต่อเลยเนี่ย Draw my friend นายจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้ แต่ตั้งป้องกันไปก่อนจบ turn นะผม เอาหน่อยเพื่อน synchro หน่อยแล้วกันไหนๆก็มา Assault Synchron มาแล้วนี่ผมรอเพื่อน synchro เลยนะเนี่ย มา main phase 1ครับ กล้าตีมาไหมล่ะเพื่อน เฮ้ย battle phase ว่ะ เพื่อนแบบตีแบบไม่คิดอะไรด้วย เอ้ย เข้าเพื่อนอีกอะจังหวะที่เพื่อนต้อง synchro แล้วไหม จบ turn เฮ้ยการ์ดไม่ขึ้นนะเพื่อน draw โอ้โห พอๆกัน หมอบการ์ด1ใบครับแล้วจบ turn นะผม เนี่ยอยู่บนมือเนี่ยเอาลงไม่ได้เนี่ย
Oh my god!
ตอนนี้เพื่อนโจมตีไม่ได้แล้วเราสบายใจแล้ว มาแต่ยังไงต่อ synchro ต่อไหมที่ผมรออยู่เนี่ยหมอบการ์ด1ใบ synchro ดิเพื่อนจังหวะนี้เพื่อนต้อง synchro แล้ว หมอบการ์ด2ใบครับผม ใช้งานเคลโด The Secret Protector ลงมาบนสนามครับ4กับ2น่าจะ synchro ต่อหรือเปล่าทรงนี้ผมว่าใช่ จั่วเข้ามาเป็น Gatekeeper Trap ครับผม เอาดิเพื่อน หมอบการ์ดเพิ่มอีก1ใบครับผมแล้วเพื่อนนิ่งไปแล้วอย่าเพิ่งนิ่งนานเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย ลงมาเป็น Vision Hero Faris ครับผม นำกลับเข้า deck ได้นะฮะเพื่อนจะไม่ฟิวชั่นไม่ synchro หน่อยเหรอเพื่อน
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เพื่อนเล่นระวังตัวจัดเลย battle phase เลยเพื่อนตีมาว่ะ Infinite Imperm ไปก่อน หลอนหลอนหลอน จบ turn Draw จบ turn นะผม มือมันจะบอดอะไรขนาดนั้นนะ Gatekeeper Trap ครับ ทำการทิ้งการ์ดหนึ่งใบ นำ ขึ้นมือหนึ่งใบครับ จบ turn ก่อน ใช้งาน Pot of Desire ครับ โม่10ตัว2หมอบการ์ดหนึ่งใบครับผม ลงมาเป็น เฮ้ย Battle Phase ครับ เอ้ย 1,800เลยนะ ตี ตรงนี้ส่งมอบไปเนี่ย ตีมาลด life point เหรอ จบ turn deck อะไรเขาวะ Draw มาแอบดูการ์ดเรายิงก็ไม่ได้ดิเพื่อน
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
จบ turn ทันทีที่เพื่อนเรียก monster จาก extra deck นี่เราจะบันเทิงมากหรือทัดมืด2ตัวก็ได้บันเทิงแน่นอน เฮ้ย ลงมาเป็น Galaxy Eye After Go ตึงไปเพื่อน Galaxy Eye ว่ะ Battle Phase นี่พยายามตีมาจนได้ ตีมา Forbidden Droplet ทำงานทิ้งการ์ดลงสุสาน1ใบ ไปครับ ไปเอาไปครึ่งหนึ่ง ตีมา นี่โดนไป300จบ turn เนี่ยต้องพึ่งมือเนี่ย Draw อะไรวะ Guardian ไปครับ รีมูฟออกครับ ขึ้นมือมา1ใบ หมับเขาให้ silent magician level 4เอาลงไปดีครับ ใช้งานครับผม ไป ลงไปเลยที่ผมต้องการ ก็ตีดีครับผม 3,000 เหรอ ตี ตายคู่ ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ silent magician ดึง silent magician level 8 ลงมาแล้วตีอีกรอบหนึ่งตีละ 3,500 จบ turn จะยังไงต่อดีนะฮะ ลงมาเป็น Tour Guide from the Underworld ครับ อย่าบอกนะมอบอะเพื่อน Battle Phase ตีโอ้โห เพื่อนบอกไปเองก็ได้จังหวะนี้ ผมบอกแล้วโกมันตึง ถึงจะแพ้ก็ตี อย่างชอบ Draw โอ้ดูการ์ดเหลือจะเชื่อไปหมอบการ์ดไปก่อนแล้วจบ turn มา Elemental Hero อ่ะ ไปแอดบอสซอมครับทิ้งลงสุสานไป ไม่ให้ดึงนิเก้ ไม่ให้ดึงไม่ให้ดึง เฮ้ยใช้งานฟิวชั่นครับ ทำการฟิวชั่นออกเป็น Elemental Hero Sunlight ครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ 2,700 เพิ่ม Miracle Fusion ครับ ไป Forbidden Droplet ไปก่อน ทิ้ง ไลเกคิ Negate ไปก่อนครับ เอาหน่อยเพื่อน 1,350 โล่งแล้วเพื่อนตีได้ เพื่อนตีได้ยังวันนี้เพื่อนตีได้ เฮ้ยลงมาอีกหนึ่งตัวครับ 1,200 เพิ่ม จะฟิวชั่นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย จะฟิวชั่นอีกรอบนึงเหรอ ลงมาเป็นแมกนัมชิลครับผม เพิ่มพลังโจมตีเป็น 2,550 ครับ Battle Phase ไอ้ 1,200 เนี่ย 2,550 ใครจะไปยอมเหรอเพื่อน นี่ละ negate ไปก่อน
Nice.
งงดิงงดิ จบ turn 4,100 เลยนะ ตึงจัด draw ลงไปก่อนแล้วกันครับ ไปเลยครับผม ทิ้งลงสุสานไปซะ ก็ ทำการฟิวชั่นดีรออะไรอะ ฟิวชั่นดีรออะไรอะจังหวะเนี้ย ฟิวชั่นเป็นนี่ละบิลเลอร์เจดไป บิลเลอร์เจดลงมา ไม่เอาเดี๋ยว ก็ทำการโจมตีไปเลยตีด้วย นี่ล่ะ The Golden Torso แล้วก็บิลเลอร์เจดตีโดยตรง 3,000 ครับ จบ turn Hero Ride ครับ จ่าย life point 2,200 ครับ deck monster ครับผม Elemental Hero ครับเลเวล4ครับ ลงมาบนสนาม เฮ้ย Shadow Mist ครับผม แล้วก็ดึง Mark Change ขึ้นมือ ใช้งาน Miracle Fusion ครับผม รีมูฟออก3ใบครับจากสุสานครับ ทำการฟิวชั่นครับผมออกมาเป็นElemental Hero Core 2,700 แล้วก็จั่วการ์ดได้2ใบนะผมด้วย Elemental Hero ครับผม Liquid Soldier ฮะเน้นจั่วจริงๆว่ายังไงเขาต้องตีตัวนี้แน่นอน Golden Sauce เฮ้ยมาเชงยังจะมีอีกเหรอ ตรงมาเป็น Mark Hero ครับเอนกิครับผม เหมือนเอฟเฟกต์มันจะตีโดยตรงป่ะถ้าจำไม่ผิด เพิ่มฮีโร่1ใบครับจาก deck ขึ้นมือครับผม เพิ่มเป็น Elemental Hero Honest Neos ครับ Battle ไอ้ โดนไปก่อน 1,000 จั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบเป็น มาร์คเชงว่ะ แล้วก็ใช้งานครับมาร์คเชงครับผม ทำการฟิวชั่นอีกนี่มันสายฟิวชั่นแบบจริงจังมาก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฟิวชั่นตึงๆเนี่ย มาร์คฮีโร่ดีไว้ครับผม แล้วก็โอ้โหฟิวชั่นดีกว่าสามารถเลือกวัตถุดิบครับจากบนมือหรือบนสนามก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ซีเรียสตัวนี้ถ้าถูก ทำลายใช่ป่ะ ออกจากสนามอะ ทั้งหมดอะจะโดนทำลายทิ้ง Contact Hero Chaos negate effect ผมว่า จบ turn effect ใช้งานได้เหมือนเดิมเพื่อน Draw ยังไม่ขึ้นมืออีก ก็โจมตีไปก่อนเลยแล้วกันครับ ตีด้วย Mirror Jade ครับใส่ตัวนี้ Elemental Hero Core ตีไป แต่เอฟเฟกต์ผมใช้งานจากสุสานนะฮะ negate ไปก่อนอุ้ย5,400เลย เฮ้ย ลงสุสานไป เมื่อลงสุสานครับ จบ turn ตุ้มนี่ล่ะจากสุสานเพื่อน จบ turn ว่ะ เพื่อนไม่มีอะไรเล่นใช่ไหม draw เฮ้ยโอ้โหทำไมไม่มาเร็วกว่านี้วะเพื่อนเอ้ย ก็ ลงไปเลยครับ ตีด้วย Silent Magician Level 4นี่ละ1,000เอาไปก่อน จบ turn เอาดิ 1,100ก็เอาจังหวะนี้ เพื่อนมีอะไรเล่นไหม Fusion Destiny ครับ นำ monster 2ตัวครับฟิวชั่นครับผม ฟิวชั่นออกมาเป็น Destiny Hero 1,600 Battle Phase ครับ เพิ่มอีกเหรอ เพิ่มเป็น 5,300 ครับผม โอ้โห โดนจนได้ นิดเดียวจริงๆ Draw ฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะครับมาด้วยสนามบูไอไวท์ดากอนเด็ก60ใบ ซูพีมคิงอ้าวไม่ใช่บูไอเหรอ
ไอ้สอง
ตกใจนึกว่าเป็นบูไอ ลงมาเป็น Performapal ครับผม จบ turn อ้าวจบ turn นี้เลย Draw ได้งั้นลงไปก่อนนี่ ใช้งานเอฟเฟกต์คาทิล่ายูนิคอนครับดึง คาทิล่าเบิร์ดขึ้นมือและใช้งานคาทิล่าเบิร์ดครับ ไป เรียกแบบพิเศษออกมาครับผม ไปเลยฮะ ทำการฟิวชั่นครับนี่ล่ะ เรียกว่าพิเศษครับด็อกมาติก้าลงมา เอฟเฟกต์ทำงานดึงด็อกมาติก้าขึ้นมือมาอีกหนึ่งใบครับ แล้วก็เรียกแบบพิเศษครับ ไปนะฮะด็อกมาติก้า นี่ล่ะ ใช้งานเอฟเฟกต์เนเกตแมมเลยแล้วกัน ตี ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ Remove Extra Deck ออกครับผม โอ้โหดูแต่ละใบ ฮอตไออย่างนั้นเหรอ ฮอตไอออกไปก่อน เอ้ย ยังไงเรา ตีด้วย 1,500 ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ เพิ่มพลังโจมตี500เป็น 2,000 เอ้ยนี่แหละอีก 3,000 ครับผม ปิดท้ายเลยแล้วกัน ได้ด็อกมาดิก้า ตีโอ้โห one turn kill เฉย
Emotional damage.
Draw ฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะฮะ เรามาลุ้นกันว่าฝั่งนู้นจะเป็น deck อะไรนะฮะ The Six Samurai เฮ้ยนี่มัน deck เก่ามากๆเลยเนี่ย
กวนตีนขมับแม่ง
จบ turn Draw ก็หมอบการ์ดไปก่อนเลยแล้วกันครับ ไปลงไป ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ เรียกไว้พิเศษออกมาครับ ก็ฟิวชั่นไปเลยละกันครับผม ไปครับฟิวชั่น2ตัว ออกมาเป็นนี่ล่ะ เป็นตัวนี้ไปใช้เอฟเฟกต์ด้วย แล้วก็ด็อกมาดิก้าลงมา 2,500 ก็โจมตีไปก่อนเลยละกันด้วย ตัวนี้ครับผม800ครับ ตีด้วยด็อกมาดิก้า ใช้งานเอฟเฟกต์ เพิ่มพลังโจมตีเป็น 3,000 ครับ main phase 2ผมคิดว่าผมจะลำต่อ เราต้องลำเว้ย ไม่ได้ ทำการ Exceed ครับผม Exceed ออกมาเป็น Number 97 ครับ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์อีกหนึ่งรอบครับผม ถอดวัตถุดิบออกครับ นำโฮปฮาบิงเกอร์ครับผม ขึ้นมาบนสนาม นี่ล่ะสวมใส่การ์ดหนึ่งใบ นี่เราก็จะมี ตัวเอาไว้ถอด เอ้ยไม่ใช่ เอาไว้ในเกตเวทมนต์แล้ว จบ turn ขึ้นมือดีครับ จะเอาไงต่อดีล่ะครับเพื่อน ลงมาเป็นเลสเปโร่ซัมมอนเนอร์ครับ Battle Phase เฮ้ย มันตีเหรอ
จะบ้าหรือไง
อี ลงสุสานไป จบ turn เอาเพื่อนมอบไปเนี่ย Draw ไปครับลงมาครับ ใช้งานครับ Secret Village อันนี้แหละ เพื่อนก็จะไม่สามารถใช้เวทได้แล้ว ก็ตีได้โฮปฮาบิงเกอร์โดยตรงไปครับ 3,000 สุดท้าย Silent ไม่ค่อยได้มาเลยเนี่ย นี่เราเล่น deck Silent ใช่ไหม ไม่ค่อยได้เจอเลย
<laughs> Yeah, boy.
ก็จะไปกันแล้วนะครับสำหรับ deck Silent Magician นะครับผม ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับผม See you again ทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามและกลับมารับชมกันด้วยนะครับผม ก่อนจะไปจะบอกว่า นี่เราเล่น deck Silent Magician จริงใช่ไหม ไม่ค่อยได้เจออ่ะ จริง ไม่ค่อยได้เจอเลย นะฮะ โอ้โห ซึ่งเจอไปรอบเดียวมั้ง ถ้าจำไม่ผิด หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผม เหลือจะเชื่อ แทบจะไร้เงาเลยดีกว่านะฮะ Silent Magician ของเรานะผมไม่รู้ไปอยู่ไหนของ deck นะ ฝากแค่นี้แล้วกันนะผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามแล้วกลับมารับชมกันด้วยนะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย